สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier สี่ นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันในส่วนของ Event Merry Christmas กันนะครับ แล้วก็ไปดูครับมันเป็นอีเวนต์อะไรเป็นอีเวนต์ประเภทแบบเก็บสะสมของครับแล้วก็เอามาใช้ในการ เลื่อนหมากนะครับ ซึ่งรางวัลครั้งนี้เป็น skin ของบ้านนะครับ skin บ้านเดี๋ยวนี้มันจะไม่ธรรมดาเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะมันจะมีความสามารถ พิเศษเพิ่มเติมขึ้นมานะครับซึ่งเท่าที่มองแล้วสายฟรีอย่างเราน่าจะไม่มีโอกาสได้นะ เก้าแผ่นไม่ใช่ง่ายๆเลยกว่าจะวิ่งถึงนี่พี่วิ่งไปส่วนหนึ่งแล้วนะ อืม ก็มาดูกันครับมันมีอะไรบ้าง มันก็มีในส่วนของ shovel snowman นะครับอันนี้ก็คือเราเอา shovel เนี่ยไปใช้ในการ รับของรางวัลนะครับอันนี้พี่ใช้ไปแล้ว หกร้อยครับวันนี้ ถามใช้เพิ่มได้ไม่ได้นะได้อยู่ ซึ่งในส่วนนี้เราจะได้มาจากไหนได้จากการเนี่ยครับเลื่อนตัวหมากเนี่ยครับไป ไปรับบนต้นไม้เนี่ยมันก็จะให้มาร้อย shovel มันถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่งมันก็จะมีแข่งลำดับครับเป็นแบบรายวัน แล้วก็แบบแบบแข่งรวมวันเลยอะไรเงี้ย รวมวันก็จะเยอะหน่อยแต่บอกสายฟรีอย่างเราไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ติดสักห้าร้อยนี่ก็รู้แล้ว บอกเนี่ยก็ดูดิง่ายๆแค่พวกเติมกันก็เติมกันโหดที่หายเลยแม่งใครว่าเติมไปแสนสี่ โคตรบ้าพลังเออ ยอมใจแม่งคนพวกนี้จริงๆเดี๋ยวนะดูหน่อยดิ ชื่ออะไรนะ Game Over ใช่ไหม ดูข้อมูลด้วยว่าวะ หกพันสี่พันแม่งก็ไม่ได้ยังไม่ได้โหดเท่าไหร่นะทำไมมัน ดูหมานี่ดิ Protection Rifle Partner Power ก็ก็ได้อยู่นะแต่สู้ไอ้นี่ไม่ได้อาคิตะไอ้คริสโตเฟอร์ไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเออ การ skin บ้างอันนี้ก็ต้องเอาผ้าไปแลกนะพี่นำเวลาเราแลกเราแลกพวกปืนปืนแบบ สุดๆปืนสุดท้ายไปเลยดีกว่าเพราะเราจะได้ใส่ใช้ยาวๆไง อย่างพี่ส่วนใหญ่ที่จะแลกก็จะเป็นอะไรนะอ่ะ ก็จะมีเนี่ย เอ็ม หนึ่ง สาม สี่ เอ็ม เอส อาร์ แล้วก็พวกปืนไรเฟิลเนี่ยก็น่าจะเป็นถ้าไม่ ถ้าไม่เป็น เอฟ สองพัน เอ อาร์ เอ็กซ์ ก็ต้องเป็น เอ็ม ดี อาร์ นี่แหละครับใช้อยู่แค่นี้แหละมาครับในส่วนในดูของ Gold Store มากดีกว่า Gold Store แพ็คที่น่าซื้อก็จะมีแพ็คเนี่ยครับ sniper coin นะครับแต่ว่าถ้าเรามีหมาขุด sniper ก็ไม่ต้องใช้นะก็ไม่ต้องซื้อ ไอเพชรเซตเพชรนี่ก็พอได้นะว่าถามว่าให้ สี่พัน shovel ก็ถือว่าเยอะนะ ก็คิดซะว่าเพชรสองร้อยบาทแล้วก็อีกร้อยหนึ่ง shovel สี่พันก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เซตที่น่าสนใจต่อมาก็จะเป็นเซตนี้ครับเซตบูปินแต่ถามว่าถ้าเรารับจากร้านอดทนรอได้ก็ไม่ต้องซื้อก็ได้เก็บไว้ทำอย่างอื่นก็ได้นะ นอกนั้นพี่มองว่าเป็นเซตแบบแม่งค่อนข้างแพงอะ เรามาดูใน event task ครับอันนี้ก็คือรับ task เพื่อจะได้ เอาตัวตุ๊กตาไปเลื่อนหมากนะ มันก็จะมี login สิบสี่วันใช้ทองอันนี้ก็เป็นหมื่นอ่ะ ไม่ต้องคิดว่าจะครบล็อกยาก แล้วก็ send friendship coin นะครับ Participate in Hunter Arena นี่ก็หนึ่งร้อยยี่สิบครั้ง Maximum ที่ร้อยยี่สิบ พูดง่ายเราเล่นเจ็ดสิบแล้วก็เล่นเพิ่มอีกห้าสิบนะครับ ก็ได้แหละ เพชร buy box ก็ สองร้อยคงไม่มีใครใครเปิดหรอกมั้งสายฟรีอย่างเรา ส่วนของ consume ห้าพัน เอฟ ที จี นี่ก็แล้วแต่คนเลยนะ อย่างพี่ส่วนใหญ่ก็ครบแต่วันที่สิบแล้วแหละ อืม ดูแพ็กเกจบ้างมีแพ็กเกจไหนน่าสนใจ ก็อืมสำหรับกูไม่มี แต่ถ้าคนซื้อบางคนเขาก็จะเอาวาต้ากันนะนะ ก็แล้วแต่นะ สี่ร้อยบาทหลักๆมาตรฐานสากล ซึ่งถ้าเราเลื่อนเดินไปจนสุดเนี่ยของพี่เหลืออีกสาม point เนี่ยก็สามร้อย สามร้อยตุ๊กตาพี่ก็สามารถ refresh map ฟรีได้แล้วนะ ถ้าไปถึง snowman จะ refresh ให้ฟรี แต่ถ้าเรายังไม่ถึงอ่ะ refresh เสียสองร้อยนะ โอเค เรามาดูบ้างมันมีสิ่งก่อสร้างอ่ะดูตรงไหน มันจะอยู่ในแคมป์นะครับ นี่ครับ อันนี้พี่ซื้อนะ เนี่ย อันนี้แคมป์พี่ซื้อ เฮ้ย เดี๋ยวทำไมแล้วทำไมแคมป์ไมค์กูมีอะไรวะ อ๋อ รู้แล้ว รับรางวัล อันนี้โดนพุนจนจนพุนเป็นรวงผึ้งเลยมั้งชิมหายรางวัลแทบไม่เหลือ <laughs> มันพุนกันโหดมากอ่ะ อืม อันนี้ยังพอได้อยู่ ยังพอเหลือสร้าง พุนกันโหดมากอ่ะแบบ นี่ยังดวงดีนะยังไม่โดนแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็น่าจะโดนแล้วแหละ ห้า iron mine ออกมาดาวเดียวมั้งไอ้ทางสเตนนี่รอดมาได้ไงวะเนี่ย รางวัลยังดีเลยนะว่ายังไม่มีคนพุนเลยแปลกมากตั้งสิบสามน่าจะรอดยาก เดี๋ยวนี้ค่อยว่ากันนะมาดูบ้าน บ้านมันก็จะมีดังนี้นะครับ คือที่มีซื้อเพิ่มมาก็มีสองอันนะสามอันดิ นี่นี่หนึ่งสองสาม สองและสาม อันนี้มีประโยชน์อะไรครับ เวลาย้ายแคมป์ลดลดค่าใช้จ่ายลงสองร้อย ส่วนอันเนี้ย เวลาเราเล่นแบบในแคมป์อะ zombie wave อะเลือดเหลือศูนย์แล้วยังต่อเวลาอายุให้เราได้อีกสามสิบเหมือนยืดอายุการตายเราไปอีกสามสิบวิอะ ที่พี่ซื้อคือตัวนี้ครับ อันนี้ซื้อในราคาเก้าพันนะ ถามดียังไงเวลาแบบเราได้รับกระเป๋าคืนจากเพื่อนที่ส่งมาให้เราอะเราจะได้เหรียญเพิ่มอีกสิบถามนี้เป็นการลงทุนที่คุ้มนะ เพราะว่าระยะยาวเนี่ย น้องลองคิดได้สิบทุกครั้งอะแล้วกระเป๋าเราแม่งส่งกันแทบทุกวันอยู่แล้วยังไงสุดท้ายมันก็คืนทุนถูกไหมอันนี้ซื้อได้นะครับแนะนำ นอกนั้นจะเป็นแบบซื้อเสียตังค์อ่ะมีอะไรบ้างอ่ะมาดูกันเห็นไหมสองร้อยอันนี้รู้สึกจะ เพิ่มกระสุนมั้งร้อยสิบบาท อันนี้เพิ่มอะไรวะ เพิ่ม cash ทุกครั้งที่ทำ ที่เคลียร์แคมป์ ไม่ค่อยคุ้มอันเนี้ยเพราะตังค์หาง่าย เอออันนี้พอได้นะแต่แต่ก็แพงอ่ะสี่ร้อย obtain bonus ร้อย camp coin for ready sign in ก็คือเวลาเรามา login ทีหนึ่งมันก็จะได้นี่ส่วนนี้ได้จากคริสต์มาสนะครับ เห็นปะ คริสต์มาส event เพิ่ม damage camp member invite ที่เชิญชวนเข้ามาใน zombie wave ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะแล้วไม่เพิ่มให้กูด้วยเหรอวะ ชิบหายเพิ่มแต่เพิ่มแต่เพิ่มแต่แม่งคนที่ assist เนี่ยนะ แต่มาดูลักษณะแคมป์กันสวยไหมของพี่ก็อันนี้ครับ เพิ่มความสามารถ แคมป์หลังๆมันจะมีเพิ่มความสามารถด้วยนะ ตอนนี้ในแคมป์พี่มีใครซื้ออะไรกันบ้างวะ มีนี่ซื้อไอ้นี่ถ้าทางแม่งจะใช้กัวเหรียญกันหมดอะเออมีพี่ไง ขนาดใช้ไปแล้วนะกูยังเหลือเพราะพี่ส่วนใหญ่พี่จะซื้อแต่บูปินไงพอดีมันไม่มีบูปินนะนะก็เลยไม่ได้ซื้อ โอเคครับก็น่าจะจบเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจบ มันยังมีในส่วนของนี่ครับชุดอีกถ้าว่าเอาไปแลกชุดก็จะมีชุดที่เพิ่มเข้ามาเป็นชุดของ เซตซอรี่นะครับ อีเจคนนี้เลยกูจะหลุดอีกไหมเนี่ยแม่งพอพอพอตรงนี้ทีไรแม่งชอบหลุดทุกที เวลาแอนิเมชันแรงๆแม่งหลุด ก็แหลมตูดแน่นๆโอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับกับอีเวนต์ อะไรนะเดี๋ยว Merry Christmas นะครับ เป็นไงครับก็น่าจะรีบๆเคลียร์กันนะเนาะจะได้รับของรางวัลไปซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีอะไรสนุกสนุกพี่ก็จะเอามาเล่นให้ดูนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ